สวัสดีครับ ก่อนเข้าเรื่องผมขอแนะนำตัวเองก่อนเลยนะครับ ผมนายไฮโดรฮอบบี้ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินให้ทุกๆท่านได้เข้าใจกันอย่างง่ายๆนะครับ การปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินมีอยู่ด้วยกัน2วิธี วิธีที่ 1 การปลูกพืชโดยใช้วัสดุปลูก หรือที่เราเรียกกันว่า mixed media วิธีที่ 2 การปลูกโดยใช้ฟองน้ำ เอาละพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มวิธีแรกกันก่อนเลยนะครับ การเพาะเมล็ดโดยใช้วัสดุปลูก ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้องใส่วัสดุปลูกลงในถ้วยเพาะให้ได้เศษ3/4ของถ้วยนะครับ จากนั้นก็นำเมล็ดพันธุ์วางลงวัสดุปลูก กลบเมล็ดพันธุ์ด้วยวัสดุปลูกเล็กน้อย เสร็จแล้วฉีดน้ำให้ชุ่ม ต่อมาเราก็จะนำมาวางบนถาดรองน้ำที่มีน้ำสูงปริมาณ 0.5 เซนติเมตร ต้องเช็คปริมาณน้ำในถาดรองเพาะให้สูง 0.5 เซนติเมตรเสมอนะครับ ในระยะ 3 วันแรก ให้เก็บถาดรองเพาะไว้ในที่ร่ม อย่าเพิ่งนำมาออกแดดนะครับ เมื่อต้นกล้าอายุครบ 4 วัน ให้เตรียมน้ำสะอาด 1 ถัง ผสมสารละลายธาตุอาหาร A ในอัตราส่วน 5 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 ลิตร ทิ้งไว้ 4 ชั่วโมง เพื่อให้สารละลายธาตุอาหาร A ละลายน้ำก่อน เราจึงผสมสารละลายอาหาร B ลงไปในอัตราส่วนเดียวกัน เทสารละลายธาตุอาหารที่เราผสมแล้วลงในถาดรองเพาะให้ระดับน้ำสูงประมาณ 0.5 เซนติเมตร คราวนี้เราก็สามารถนำถาดรองเพาะของเราออกมารับแสงแดดอ่อนๆ หรือแสงแดดประมาณ 60% ได้แล้วนะครับ ในระหว่างที่รอปลูกในราง 2 สัปดาห์ ให้ฉีดน้ำทุกวันเช้าเย็น เมื่อครบ 2 สัปดาห์ เราก็สามารถย้ายต้นกล้าลงรางปลูกได้แล้วนะครับ เราควรที่จะย้ายต้นกล้าตอนเย็นๆ เพื่อให้ต้นกล้าปรับตัวได้ง่าย ขั้นตอนเราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เตรียมน้ำสะอาด 1 ถัง ผสมสารละลายธาตุอาหาร A ในอัตราส่วน 5 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 ลิตร ทิ้งไว้ 4 ชั่วโมง เพื่อให้สารละลายธาตุอาหาร A ละลายน้ำก่อน ตามด้วยสารละลายธาตุอาหาร B ลงไปในอัตราส่วนเดียวกัน เสร็จแล้วเทสารละลายธาตุอาหารที่เราได้ผสมทั้งหมดนี้ลงในถังสารละลาย ต่อมาเราก็ต้องเช็คระบบการไหลเวียนของน้ำนะครับ ว่าชำรุดบกพร่องตรงส่วนไหนหรือไม่ ถ้าพบเราจะได้รีบซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดได้แต่เนิ่นๆ ในทุกๆ 10 วันต้องสังเกตปริมาณน้ำในถังสารละลายว่าลดลงหรือไม่ ถ้าปริมาณน้ำลดลง ให้เติมน้ำผสมสารละลายธาตุอาหาร A และ B ตามอัตราส่วนลงไป ประมาณ 6 สัปดาห์ถัดมา ในที่สุดเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผักไร้ดินของเราได้แล้วนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ วิธีที่ 1 การปลูกพืชไม่ใช้ดินโดยใช้วัสดุปลูก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราเข้าวิธีการที่ 2 กันเลยนะครับ วิธีที่ 2 การปลูกพืชโดยใช้ฟองน้ำ เริ่มแรก ให้นำแผ่นฟองน้ำจุ่มลงไปในกระบะที่มีน้ำเต็ม และกดฟองน้ำลงไป เพื่อให้ฟองน้ำอุ้มน้ำได้อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นนำฟองน้ำมาใส่ลงในถาดรองเพาะที่มีน้ำสูงประมาณ 0.5 เซนติเมตร และนำเมล็ดใส่ลงไปในรอยกากบาทตรงกลางบนฟองน้ำแต่ละอันจนทั่วทั้งแผ่น แต่ที่สำคัญเราต้องฉีดน้ำให้ชุ่มทั้งเช้าและเย็นนะครับ ภายใน 3 วันแรก ให้เก็บถาดรองเพาะไว้ในที่ร่ม อย่าเพิ่งนำออกแดดนะครับ เมื่อต้นกล้าอายุครบ 4 วัน ให้เตรียมน้ำสะอาด 1 ถัง ผสมสารละลายธาตุอาหาร A ในอัตราส่วน 5 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 ลิตร ทิ้งไว้ 4 ชั่วโมง เพื่อให้สารละลายธาตุอาหาร A ละลายน้ำก่อน เราจึงผสมสารละลายธาตุอาหาร B ลงไปในอัตราส่วนเดียวกัน เทสารละลายธาตุอาหารที่เราผสมแล้ว ลงในถาดรองเพาะให้ระดับน้ำสูงประมาณ 0.5 เซนติเมตร แล้วนำถาดรองเพาะของเราออกมารับแสงแดดอ่อนๆ หรือแสงแดดประมาณ 60% ได้แล้วนะครับ ในระหว่างรอลงปลูกในราง 2 สัปดาห์ ให้ฉีดน้ำทุกวันเช้าเย็น เมื่อครบ 2 สัปดาห์ เราก็สามารถย้ายต้นกล้าลงรางปลูกได้แล้วนะครับ สอดต้นกล้าจากด้านล่างของถ้วยปลูก และสอดเข้าไปเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของฟองน้ำเท่านั้น เพราะจะทำให้รากได้รับน้ำเต็มที่ ควรที่จะย้ายต้นกล้าตอนเย็นๆ เพื่อให้ต้นกล้าปรับตัวได้ง่าย เตรียมน้ำสะอาด 1 ถัง ผสมสารละลายธาตุอาหาร A ในอัตราส่วน 5 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 ลิตร ทิ้งไว้ 4 ชั่วโมง เพื่อให้สารละลายธาตุอาหาร A ละลายน้ำก่อน เราจึงผสมสารละลายธาตุอาหาร B ลงไปในอัตราส่วนเดียวกัน เทสารละลายธาตุอาหารที่เราได้ผสมทั้งหมดนี้ลงในถังสารละลาย ต่อมาเราก็จะต้องเช็คระบบการไหลเวียนของน้ำนะครับ ว่าชำรุดบกพร่องตรงส่วนไหนหรือไม่ ถ้าพบแล้วเราจะได้รีบซ่อมส่วนที่ชำรุดได้อย่างท่วงทัน ในทุกๆ 10 วันต้องสังเกตปริมาณน้ำในถังสารละลายว่าลดลงหรือไม่ ถ้าปริมาณน้ำลดลงให้เติมน้ำผสมสารละลายธาตุอาหาร A และ B ตามอัตราส่วนต่อไป ประมาณ 6 สัปดาห์ต่อมา เราก็สามารถเก็บเกี่ยวผักไร้ดินของเราได้แล้วนะครับ คราวนี้ทุกๆคนก็สามารถปลูกพืชไร้ดินได้ทั้ง2วิธีแล้วนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ เป็นกิจกรรมที่สนุกและช่วยลดสภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ ผมนายไฮโดรฮอบบี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย